สวัสดีครับ พบกับลุงเสกอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ลุงเสกจะพามาลงตัวอัดหน้าจอนะครับ infinix Smart เก้า นะครับมารุ่นนี้ราคา สองพัน นี่ก็ได้ตัวอัดหน้าจอมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้แบรนด์จีนให้ตัวอัดหน้าจอมาด้วยเนาะมือถือหลักพันนะครับทำยังไงเอ่ยนะครับอ่ารูดหน้าจอลงมาเลยนะครับปึ๊บนะครับ รูดลงมานะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับนี่ ตรงวงกลมเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ตรงมือผมชี้นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นคำว่าแก้ไขสวิตช์เปิดปิดแบบลัดนะครับอ่านะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปนะอ่าครับ มองหานะครับตัวตัวบันทึกหน้าจอเนาะอ่าถ้าเราไม่เห็นแถวนี้นะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นไปนะครับปึ๊บนะเห็นไหมครับ จะเห็นตรงนี้ บันทึกหน้าจอนะครับอ่านะครับ บันทึกหน้าจอก็ให้เราจิ้มเข้าไปนะครับ จุ๊บแช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากมันขึ้นมานะครับ อ่า ปึ๊บอ่าพอได้แล้วนะครับ เราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ นี่ ปึ๊บได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมอ่านะครับ รูดจอลงมาดิจะเห็นไหมอ่าเห็นนะครับ นี่ตัวบันทึกหน้าจอเนาะก็ให้เราจิ้มเข้าไปนะครับ เปิดใช้งานมันนะครับปึ๊บ ใครที่ใช้งานครั้งแรกนะครับอ่าให้เรามาเปิด ตรงนี้นะครับ รูปฟันเฟืองตรงนี้บางคนบอกเอ๊ะอัดเสียงไปแล้วไอยอัดวิดีโอไปแล้วเสียงไม่ออกเสียงไม่มีนะครับ อย่าลืมมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงวงกลมเนี่ย จิ้มเข้าไปนะครับ เฮ้ยนี่นะครับ จิ้มเข้ามาปุ๊บมันจะเห็นตรงนี้อ่าบางเครื่องเนี่ยมันปิดอยู่นะครับอ่ามันปิดอยู่นะก็ให้เรามาเปิดนะครับอ่าให้เรามาเปิด เปิดเสร็จแล้ว เราก็กดกลับนะครับ ปึ๊บ กดกลับเนาะนะครับอ่ากดกลับนะ ปึ๊บนะครับ ทีนี้เราจะบันทึกหน้าจอนะครับอ่าบันทึก ปึ๊บ ผมจะลองพูดดูเนาะนะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะผมจะพูดสวัสดีครับ พบกับลุงเสกชนบท Channel อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ทดสอบการอัดหน้าจอมือถือ Infinix นะครับอ่าหยุดเล่นก่อนนะครับ มาฟังเสียงนะ ปึ๊บนี่เราก็มาฟังเสียงนะครับ
อ่ะผมจะพูดสวัสดีครับ พบกับลุงเสกชนบท Channel อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ทดสอบการอัดหน้าจอมือถือ Infinix นะครับอ่าหยุดเล่นก่อนนะครับ มาฟังเสียงนะ
อ่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงเสกขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ